เดี๋ยวครับเซตสอง
ศูนย์ศูนย์ครับเซตสอง
ศูนย์ศูนย์ ตัวครับ เฮ้ย ออก โอ้โห ดี ออกว่าเนี่ย
โทษทีครับ
เฮ้ย โทษโทษพี่ต่าย
ไอ้ยา
เฮ้ย
ดี
อื้อหือหน้าไม้ โอ้โหโดน
เอ้ย โทษที
นิดเดียว ปล่อยปล่อย อ้าวเลย
เอ๊ะ สวย
โอ้โห ออก
จับโทษ
นี่โอ้นิดเดียว
เยี่ยม ออก
ไอ้เหี้ย โอ้ยโทษ เฮ้ย โอ้ เอาเจย
เยี่ยมจำ
กลายเป็นว่าไม่
จับมือหน่อยครับนักกีฬาครับ
ลูกนี้ไม่แทงอีก
ขอบคุณครับ
แทงมาทุกลูกลูกนี้ดันไม่แทงแหม เราบอกว่าพี่ต่ายถอยหลังหน่อย เข้าไม่ทันเลยไกลเกิน